มาครับกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับวันนี้น้ำซอสต้มยำของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่นะครับมีเพื่อนหลายๆคนอยากทราบจำนวนกรัมที่ใช้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือพริกเผานะครับสูตรต้มยำนะครับผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ว่ามาตั้งให้ดูว่าใช้จริงๆนะครับแต่ถ้าจะเข้าก็ได้หมดเลยนะครับผมใช้หมดกระปุกเลยนะครับอัตราส่วนขนาดเก้าร้อยกรัมนะครับใส่ไปหมดเลยนะครับผมเราก็ใช้น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมนะครับ น้ำปลาสองร้อยกรัมครับ
ไม่ต้องใส่เครื่องในนะ
น้ำมะนาวอีกสองร้อยกรัมครับ เดี๋ยวที่ขาดไม่ได้เลยผมเน้นย้ำทุกคลิปนะครับผงข่าสามสิบกรัมครับ แล้วสิ่งสุดท้ายนะครับนมข้นจืดนะครับผมใช้หนึ่งกล่องนะครับขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับ ใส่ให้หมดเลยครับ หลังจากที่ตีเข้ากันดีแล้วนะครับหน้าตาน้ำซอสก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อัตราส่วนที่ใช้นะครับผมจะใช้กระบวยประมาณนี้นะครับสองกระบวยนะครับ แล้วก็น้ำซุปเนี่ยผมใช้หนึ่งกระบวยนะครับผม เอาไปทำตามกันได้เลยครับ